สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี คลิปนี้เราก็มาถึงสดุดีบทที่ 25 แล้วนะครับ ผมจะอ่านช้าๆนะครับ ในข้อ 1-3 ดาวิดกล่าวว่า ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพเจ้ายกจิตใจของข้าพเจ้ามอบให้กับพระองค์ พระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพเจ้าอับอายขายหน้า ขออย่าให้ศัตรูเฉลิมฉลองความพ่ายแพ้ของข้าพเจ้า ทุกคนที่ฝากความหวังไว้กับพระองค์ จะไม่อับอายขายหน้าอย่างแน่นอน แต่พวกที่ทรยศต้องอับอายขายหน้า และไม่ได้อะไรจากการทรยศนั้น พี่น้องที่รักให้คนหยุดชั่วขณะแล้วก็อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรมาที่ผมได้รับก็คือ ในตอนนี้ ดาวิดก็เขาบอกว่าเขายกจิตใจของเขาให้พระเจ้านะครับ คำนี้ก็หมายถึงการมอบถวายความคิดอารมณ์จิตใจให้พระองค์ทั้งหมดไงล่ะครับ คำว่ามอบถวายจิตใจให้พระเจ้า ก็คือการไม่วางใจในการตัดสินใจของตัวเอง แต่วางใจในการนำทางจากพระเจ้านะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 12 ข้อ 1 ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า พี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพระองค์จึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการด้วยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย แล้วพระองค์ก็สอนผมว่า เมื่อเจ้ารับเชื่อต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เจ้าก็ได้รับความรอดจากการถูกพิพากษา ได้ถูกนับว่าชอบธรรม ได้เป็นลูกพระเจ้าแล้ว และเราก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวเจ้าแล้ว แต่ว่าชีวิตจะไม่เกิดผลมากอะไรเลย ถ้าเจ้าไม่ได้ตอบสนองต่อพระคุณ ด้วยการถวายตัวถวายใจให้พระเจ้า เพื่อดำเนินชีวิตให้เป็นไปตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระบิดา การถวายตัวถวายใจก็คือการมอบถวายเจตนารมณ์ความตั้งใจทุกอย่างให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าตลอดไป ไม่ใช่ยังหันไปอยู่ในความปรารถนาของเนื้อหนังตัวตนเก่าของเจ้า ดาวิดเริ่มต้นบทนี้ด้วยการถวายตัวถวายใจของเขาแด่พระเจ้า ด้วยการไว้วางใจการจัดเตรียมและการทรงนำจากพระองค์ คริสเตียนในยุคนี้ก็ควรจะทำเช่นนี้ด้วยเช่นกัน ผมก็พยักหน้ากล่าวอาเมนกับคำเรม่าพิเศษที่ได้รับจากพระองค์ คือพี่น้องครับทุกวันนี้ตื่นเช้ามาเฝ้าเดี่ยวเสร็จ ผมก็จะอธิษฐานถวายตัวถวายใจให้พระเจ้าใช้ชีวิตผมที่จะเป็นพระพรไปสู่คนมากมายตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจก็ขอพระเจ้าทำให้ชีวิตผมจะเป็นพระพรให้แก่ลูกค้า ให้แก่คู่ค้าพันธมิตร หรือผู้เกี่ยวข้องในวงจรธุรกิจ และถ้าเป็นงานรับใช้พระเจ้า ก็ขอพระเจ้าใช้ผมเป็นพระพรให้แก่คนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า ให้เขาได้รับความรอด และได้รับชีวิตนิรันดร์ แล้วก็เป็นพระพรให้แก่พี่น้องคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าแล้ว ด้วยการแบ่งปันเลม่าเฝ้าเดี่ยว และจัดทำคลิปแบ่งปันพระวจนะไปให้กับพี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้แบ่งเวลา 50% ในช่วงเช้า คิดงานคิดการในการบริหารธุรกิจเพื่อให้เป็นพระพรแก่คนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ และอีก 50% ในช่วงบ่าย ผมก็เอาเวลามาจัดทำคลิปแบ่งปันเลม่าเฝ้าเดี่ยว แบ่งปันพระวจนะ แล้วก็เอามารวบรวมทั้งหมดไว้ ทยอยบรรจุลงไปในเว็บไซต์ Big Miracle นะครับ เพื่อเตรียมไว้เสริมสร้างผู้ที่จะเปิดบ้านเป็นโบสถ์ในอนาคตตามนิมิตก่อตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน 80,000 ชุมชนทั่วไทย คุณสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เว็บไซต์ bigmiracle.org นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยข้อมูลที่ผมทยอยบรรจุเอาไว้ในพันธกิจรับใช้พระเจ้าที่จะก่อตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน 80,000 ชุมชนทั่วไทยนะครับ จากนั้นพอเลิกงานผมก็จะเอาเวลามาดูแลร่างกาย ซึ่งเป็นวิหารของพระเจ้านะครับ โดยถวายตัวถวายใจ คือถวายเวลาชีวิตให้กับพระเจ้าตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นผลดีต่อตัวผมเองมากๆ คือผมก็มีสุขภาพร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณที่เติบโตเข้มแข็งในพระเจ้าดีมากนะครับ ไม่ค่อยจะเคร่งเครียด วิตกกังวลหรือเบื่อหน่ายซึมเศร้าอีกเลยครับ คุณลองตื่นเช้ามาแล้วก็อธิษฐานมอบถวายตัวถวายใจของคุณแด่พระเจ้าดูนะครับ และตลอดเวลาทั้งวันคุณก็ถามพระองค์อยู่เรื่อยๆว่าพระองค์จะให้คุณทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับ จากนั้นก็คอยสังเกตการจัดเตรียมและการทรงนำเพื่อตัดสินใจที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ ลองทำดูนะครับ จากนั้นดาวิดก็กล่าวต่อไปว่า ขออย่าให้ข้าพระองค์จะต้องอับอาย คือตรงนี้เลม่าที่ผมได้รับ คือมีคำว่าอับอายกระโดดขึ้นมาจากพระคัมภีร์ คือดาวิดจะพูดคำนี้ว่าอับอายขายหน้า ขออย่าให้ข้าพระองค์ต้องอับอายขายหน้า แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 10 ข้อ 11 ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ คือหมายถึงเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ จะไม่ได้รับความอับอาย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็หนุนใจผมว่าเจ้าจะไม่ต้องอับอายในเรื่องใดๆเลย เมื่อเจ้าได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ แล้วพระองค์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบถึงฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 2 ที่กล่าวว่า พระเยซูผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูก็ได้ทรงยอมที่จะโดนฝูงชนดูถูกเหยียดหยามไปตลอดทางเลยนะครับ ในขณะที่แบกกางเขนขึ้นไปบนเนินเขา แล้วก็ยอมถูกถ่มน้ำลายรดหน้า ถูกคนเย้ยหยันขณะถูกตรึงกางเขนนะครับ แต่พระองค์ก็ได้อดทนและก็ถือว่าความอับอายนั้นมันไม่สำคัญสำหรับพระองค์ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อเห็นแก่พวกเราที่จะได้รับความชื่นชมยินดีในการอภัยบาปและการยอมรับจากพระบิดาไงล่ะครับ ความอับอายที่เป็นผลจากบาปที่เราทำจึงทำให้เราถูกแยกห่างจากพระเจ้า ถูกปฏิเสธจากพระเจ้านั้น พระเยซูก็ได้นำความอับอายนี้ออกไปจากเราแล้วนะครับ ดังนั้นในขณะที่ดาวิดอธิษฐานขออย่าให้เขาจะต้องอับอายขายหน้า แต่ว่าพวกเราในพันธสัญญาใหม่ เราไม่ต้องอธิษฐานขอแบบดาวิดนี้อีกแล้วนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะพระเยซูได้แบกรับเอาความอับอายแทนพวกเราแล้วบนกางเขน พระองค์เอาความบาปทุกอย่างไปจากเราแล้ว เราจึงไม่หลงเหลือความอับอายใดๆต่อพระเจ้าอีก และโดยที่เราเชื่อวางใจในการแลกเปลี่ยนที่กางเขนตรงนี้ เราจึงพ้นจากโทษของบาปไม่ต้องอับอายถูกปฏิเสธจากพระเจ้าแล้ว พระองค์ก็ได้ยอมรับเราแล้วนะครับ เราได้ถูกนับว่าชอบธรรมโอเคแล้ว และไม่เพียงเท่านั้นก็ยังได้เป็นลูกของพระองค์อย่างไม่ต้องอับอายอีกเลย ก็ล้วนเกิดจากการที่พระเยซูแบกรับเอาความอับอายไปจากเรา และ คุณและผมจึงไม่ต้องอธิษฐานขออย่าให้อับอายขายหน้า เพราะคุณและผมก็ได้รับแล้วนะครับ พระเจ้ามองเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วผ่านทางการที่คุณและผมเชื่อวางใจในการแลกเปลี่ยนที่กางเขนของพระเยซูไงล่ะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักขอให้คุณมองเห็นคุณค่าของตัวคุณเองนะครับ เหมือนอย่างที่พระเจ้ามองเห็น คุณไม่มีบาปอะไรที่จะต้องอับอายต่อพระเจ้าแล้ว พระเยซูรับไปแล้ว แต่ สำหรับบาปรายวันที่คุณอาจจะยังพลั้งพลาดทำไป ก็ไม่ได้ทำให้คุณถูกพระเจ้าปฏิเสธในการเป็นพ่อเป็นลูกกันนะครับ คือเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณเตือนสติคุณแล้วก็ให้คุณนำมาสารภาพแล้วก็กลับใจใหม่ แล้วความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมครับ ในข้อ 4 และ 5 ดาวิดก็อธิษฐานขอต่อไปอีกว่า ขอให้พระเจ้านำทางเขา และสอนเส้นทางต่างๆของพระองค์ให้แก่เขา เพราะพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอดของเขา เขาฝากความหวังไว้กับพระเจ้าวันยังค่ำ คือตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบและลึกได้ถึงยอห์นบทที่14ข้อ6ที่กล่าวว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา เห็นไหมครับพี่น้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าเมื่อเจ้าต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์ก็จะเป็นหนทางของเจ้าดังนั้นเจ้าจึงไม่จำเป็นจะต้องอธิษฐานขอแบบดาวิดอีกเพราะพระองค์สัญญาไว้แล้วว่าจะอยู่กับเจ้าตลอดไปก็ปรากฏในมัทธิวบทที่28ข้อ20นี้นะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่8ข้อ14ถึง17ที่ เปาโลกล่าวว่าเพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำผู้ใดผู้นั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า แล้วพระองค์ก็สอนผมว่าในทางกลับกันเมื่อเจ้าเชื่อวางใจในพระเยซูเจ้าก็ได้รับสิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วและพระวิญญาณก็คือเราจะเป็นผู้นำทางเจ้าดังนั้นคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่จึงไม่จำเป็นจะต้องอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าอีกเพราะเราได้เข้ามาอยู่ในตัวเจ้าแล้วและเราก็นำทางเจ้าตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งที่คริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ควรจะทำก็คือสังเกตการนำทางของเราแล้วก็ดำเนินชีวิตตามการทรงนำของเรา โอ้ไอซีพี่น้องที่รัก คือเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมหรือที่กำลังอ่านสดุดีตอนนี้คุณจะต้องไม่ลืมนะครับว่าพันธสัญญาเดิมเขียนโดยคนในยุคที่พระเยซูยังไม่ได้มาบังเกิดและพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เข้ามาสถิตอยู่ภายในตัวเขาแต่ว่าตอนนี้คุณและผมเป็นคริสเตียนในยุคที่พระเยซูมาแล้วพระวิญญาณก็เข้ามาอยู่ในตัวคุณแล้วมันจึงมีความแตกต่างกับคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ ในสดุดีข้อนี้ดาวิดอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำเขาแต่สำหรับคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่คุณไม่ต้องขอแล้วพระเจ้าเข้ามาอยู่ในตัวคุณและผมแล้วแล้วก็ทรงนำพวกเราอยู่แล้วทุกๆวันเพราะว่าอะไรก็เพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วไงล่ะครับ แต่ปัญหาก็คือฝ่ายเราต่างหากล่ะครับที่เราไม่ได้ถวายตัวไม่ได้ถวายใจให้พระองค์เราจึงไม่ค่อยจะเข้ามา เข้าสนิทกับพระองค์แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของพระองค์แล้วก็ไม่ได้คอยสังเกตการทรงนำและ มันก็ทำให้เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามการทรงนำ คือพระองค์นำแล้วแต่เราเองเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ดำเนินตามการทรงนำหลายๆคนก็ยังเป็นคริสเตียนเนื้อหนังทำอะไรไปตามแรงปรารถนาของเนื้อหนังตัวตนเก่าอยู่ตลอดเราจึงมักจะเดินพลาดออกไปจากน้ำพระทัยดีเลิศของพระเจ้าไงล่ะครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนผมว่าไม่ต้องอธิษฐานขอการทรงนำเพราะว่าพระองค์ทรงนำอยู่แล้ว ในฐานะที่ผมเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่ฝ่ายตัวผมเองต่างหากที่จะต้องถวายตัวแล้วก็เฝ้าสังเกตการทรงนำจากพระองค์แล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามการทรงนำนี่คือความแตกต่างของคนในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่นะครับ การที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวคุณมันก็เหมือนกับ คุณได้ติดตั้งระบบ GPS นำทางเอาไว้แล้ว คุณก็ไม่ต้องขออีกแล้วนะครับคุณก็แค่ ดูแผนที่นำทางใน GPS แล้วคุณก็ก้าวไปตามการทรงนำนั้น ไม่ใช่เอาแต่ ตามเนื้อหนังของคุณอยู่อีก พี่น้องที่รักในข้อ 6-7 ดาวิดก็อธิษฐานต่อไปอีกนะครับว่าข้าแต่พระยาเวห์โปรดนึกถึงความเมตตากรุณาและความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโปรดอย่านึกถึงความบาปและความผิดทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำในวัยหนุ่ม ข้าแต่พระยาเวห์โปรดนึกถึงข้าพเจ้าตามความรักมั่นคงของพระองค์เพราะพระองค์นั้นแสนดี ตรงนี้เรมาที่ผมได้รับก็คือดาวิดก็คร่ำครวญอธิษฐานขอให้พระเจ้าอภัยบาปในอดีตให้แก่เขานะครับบางทีเขาอาจจะนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เขาเคยทำบาปใหญ่หลวงในการล่วงประเวณีกับเมียของลูกน้องแถมยังวางแผนฆาตกรรมฆ่าลูกน้องที่ซื่อสัตย์ภักดีของตัวเองอีกด้วย เขาจึงอธิษฐานคร่ำครวญขอให้พระเจ้าอย่าจดจำบาปของเขาด้วยความเมตตาของพระองค์ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบระลึกได้ถึงโคโลสีบทที่1ข้อ14ที่ท่านเปาโลกล่าวว่าในพระบุตรนั้นเราได้รับการไถ่คือการยกโทษบาปทั้งหลาย แล้วพระวิญญาณก็สอนผมว่าสำหรับคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ไม่จำเป็นจะต้องไปคร่ำครวญขอการยกโทษบาปในอดีตเหมือนดาวิดอีกแล้วเพราะว่า พระเยซูได้แลกเปลี่ยนรับเอาโทษบาปของเจ้าไปไว้ที่พระองค์บนกางเขนแล้วเจ้าได้รับพระคุณพระเมตตาการไถ่บาปและยกโทษบาปทั้งหลายเรียบร้อยแล้วเจ้าจึงไม่จำเป็นจะต้องอธิษฐานคร่ำครวญขอพระเมตตาให้อภัยบาปแบบดาวิดตอนนี้อีก เห็นไหมครับพี่น้อง คือพวกเราเป็นคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่เราไม่ต้องอธิษฐานคร่ำครวญขอขอขอแบบดาวิดในสดุดีบทที่25นี้อีกเลยนะครับคือเราได้รับมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วโดยการแลกเปลี่ยนบนกางเขนของพระเยซูนะครับ แต่ตรงนี้เพื่อให้สมดุลถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณก็ยังจะต้องสารภาพบาปอยู่นะครับถ้าคุณพลาดพลั้งทำบาปไปเป็นบาปรายวันนะครับแต่การสารภาพบาปมันไม่ใช่อธิษฐานคร่ำครวญขอพระเมตตาอภัยบาปแบบดาวิดในตอนนี้นะครับเพราะว่าบาปในการถูกแยกห่างจากพระเจ้านั้นพระเยซูได้นำออกไปจากเราแล้วแต่ว่าบาปรายวันที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีกับพระเจ้านั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละวันก็แค่ให้คุณยอมเชื่อฟังเสียงเตือนของพระวิญญาณแล้วก็สารภาพกลับใจใหม่ต่อพระองค์ซึ่งมันไม่ใช่การคร่ำครวญอธิษฐานขอพระเมตตาขอการยกโทษแบบดาวิดมันคนละฟีลคนละอารมณ์ความรู้สึกนะครับเราควรจะมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นลูกที่ทำผิดอะไรบางอย่างกับพ่อแม่แล้วเราก็รู้สึกเสียใจต่อพ่อแม่ก็เลยมาขอโทษพวกท่านด้วยความจริงใจมันก็แค่นี้นะครับไม่ต้องไปร้องไห้คร่ำครวญขอการยกโทษบาปในอดีตมากมายแบบคนในพันธสัญญาเดิม เพราะว่าตอนนี้พระเยซูได้ทำให้เรามีสถานะเป็นบุตรของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วการสารภาพบาปไม่ใช่ขอให้เรามีสถานะในการเป็นบุตรของพระเจ้านะครับเพราะเรามีแล้วแต่เป็นการทำให้เรามีความสัมพันธ์อันดีกับพ่อในสวรรค์ของเราต่างหากละครับ ในข้อ 15 ดาวิดก็คร่ำครวญอธิษฐานขอขอขออีกต่อไปนะครับ คือในข้อ 15 ดาวิดก็กล่าวว่าข้าพเจ้ามองหาความช่วยเหลือจากพระยาเวห์เสมอ เพราะพระองค์จะช่วยเอาเท้าของข้าพเจ้าออกจากบ่วง ข้าพเจ้า หันมองดูและพระเจ้าก็มองข้าพเจ้า และเมตตากรุณาข้าพเจ้าด้วยเถิด เพราะข้าพเจ้าโดดเดี่ยวและถูกข่มเหง โปรดช่วยให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ ดึงข้าพเจ้าออกจากปัญหาต่างๆ โปรดมองดูความทุกข์ยากลำบากของข้าพเจ้าที่เจออยู่นี้ โปรดยกโทษให้กับบาปทั้งหมดของข้าพเจ้าด้วยเถิด เห็นไหมครับพี่น้อง คือดาวิดก็คร่ำครวญอธิษฐานขอว่าเขากำลังเฝ้ามองหาความช่วยเหลือจากพระเจ้า เขารู้สึกโดดเดี่ยว ทุกกายทุกใจขอให้พระเจ้ามองเห็นความทุกข์ยากของเขา แต่เรมาที่ผมได้รับในตอนนี้ก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 20 ที่พระเยซูสัญญาไว้ว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะถึงวันสิ้นยุค เห็นไหมครับพี่น้อง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ไม่จำเป็นจะต้องอธิษฐานคร่ำครวญมองหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าแบบดาวิดแล้วก็เอาแต่ขอแบบดาวิดอีกแล้วนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระเยซูก็สัญญาว่าจะอยู่กับเราและก็จะเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิตเรา เราจึงไม่จำเป็นจะต้องทำแบบคนในพันธสัญญาเดิมอีกแล้วนะครับ โอ้ my god ตรงนี้ก็เปลี่ยน mindset ของผมอย่างมากเลยนะครับ คือว่าคุณและผมก็ไม่จำเป็นจะต้องอธิษฐานร้องไห้คร่ำครวญวิงวอนให้พระเจ้าช่วยคุณซ้ำๆซากๆแล้วนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะพระเจ้าอยู่ในตัวคุณและผม และพร้อมจะช่วยเราอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องอธิษฐานแบบคนในพันธสัญญาเดิม ที่พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยวราวกับพระเจ้าอยู่ห่างไกลมากๆ แต่พวกเราคริสเตียนพระเจ้าอยู่ในตัวเราแล้ว เราอธิษฐานขอความช่วยเหลือได้ทุกเมื่อ แล้วก็ให้มั่นใจวางใจพระสัญญาในความรักของพระองค์นะครับ เดี๋ยวปัญหาต่างๆ พระองค์ก็จะช่วยนำทางเราให้ออกจากปัญหาได้เอง คือพี่น้องครับยิ่งคุณวางใจมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมองเห็นช่องทางโอกาสที่พระเจ้าช่วยคุณให้หลุดออกจากปัญหาได้มากเท่านั้น แต่ว่ายิ่งคุณอธิษฐานร้องไห้คร่ำครวญขอความช่วยเหลือมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนกับว่าคุณไม่วางใจพระเจ้าว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ในตัวคุณ ใช่ไหมครับพี่น้อง คือเราไม่ต้องทำแบบคนในพันธสัญญาเดิมแล้วนะครับ ที่พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยวเพราะว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกล แต่พระองค์อยู่ในตัวเราแล้ว และเราก็มีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว พระวิญญาณของพระเจ้าก็เข้ามาอยู่ในตัวเรา เราต้องใส่ความรู้สึกของการเป็นลูกเวลาเข้ามาอธิษฐานนะครับ แล้วคุณก็จะไม่อธิษฐานซ้ำๆซากๆน่าเบื่อต่อไปอีก คือพี่น้องครับตอนที่ผมเป็นเด็กเวลาผมขอเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ โรงเรียนนะครับ ผมขอพ่อแม่ผมก็บอกพวกท่านแค่ครั้งเดียว แล้วผมก็มั่นใจว่าพวกท่านก็จะช่วยผมแน่ โดยผมไม่จำเป็นจะต้องร้องไห้คร่ำครวญทั้งวันทั้งคืนทุกๆวัน ขอค่าเทอมซ้ำซากอยู่นั่นแหละ จริงไหมครับพี่น้อง สำหรับคนในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูทำให้คุณและผมเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ดังนั้นเราจะต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกมั่นใจในการเป็นบุตรของพระเจ้ามาอธิษฐานขอต่อพระองค์นะครับ แล้วพระองค์ก็จะพอใจในความเชื่อแบบนี้ของคุณ และชีวิตคุณก็จะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย สรุปเรม่าที่ผมได้รับในวันนี้ก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าทุกสิ่งที่ดาวิดอธิษฐานขอในสดุดีบทที่ 25 นี้ คุณและผมที่เป็นคริสเตียน ซึ่งเป็นผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราก็ล้วนได้รับการเติมเต็มจากพระเยซูคริสต์อย่างครบบริบูรณ์แล้วนะครับ เราได้รับการแลกเปลี่ยนมาแล้ว พระองค์รับสิ่งชั่วร้ายคำแช่งสาปไปที่พระองค์หมดแล้ว และเราก็ได้รับสิ่งดีๆ ได้รับพระพรจากพระองค์มาที่เราแล้ว คุณและผมจึงไม่จำเป็นที่จะต้องให้พระเจ้ามาช่วยคุณ แบบว่าคุณไม่ต้องอับอายขายหน้านะครับ เพราะว่าพระเยซูรับความอับอายขายหน้าจากบาปของคุณแทนแล้ว คุณและผมไม่ต้องขอการทรงนำเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวคุณ แล้วก็ทรงนำคุณอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่คุณยอมถวายตัว แล้วก็ทำตามการทรงนำนั้น หรือ ขอให้อภัยโทษบาปเหมือนดาวิดก็ไม่ต้องทำแล้ว เพราะว่าพระเยซูรับบาปแทนคุณไปแล้ว หรือขอให้ไม่โดดเดี่ยว คุณก็ไม่ต้องโดดเดี่ยวนะครับไม่ต้องขอให้พระเจ้าเมตตา เพราะว่าอะไร ก็เพราะพระองค์อยู่ในตัวคุณแล้ว และก็อยู่โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็พระองค์ก็รักเมตตาคุณอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นบุตร เราสามารถที่จะขอสิ่งจำเป็น และมั่นใจว่าจะได้รับแน่ ก็เพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วไงล่ะครับ พระเยซูได้นำให้เรากลับมาคืนดี เข้าเฝ้าพระเจ้าได้อย่างง่ายๆ กว่าคนในยุคพันธสัญญาเดิมแล้ว สิ่งที่คริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ควรจะทำก็คือวางใจในพระเยซูคริสต์ในทุกสถานการณ์ ถ้าสิ่งที่คุณขอแล้วยังไม่ได้รับ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้านะครับ แต่แปลว่าบางทียังไม่ถึงเวลาที่ดีที่สุดที่พ่อในสวรรค์จะมอบให้ หรืออาจจะแปลว่าพระองค์มีสิ่งอื่นที่ดียิ่งกว่าเตรียมเอาไว้ในอนาคตให้แก่คุณ ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อคำโกหกของมารซาตานว่าพระเจ้าไม่ได้รักคุณแล้ว จากนั้นให้คุณทำอะไร จากนั้นก็ให้คนดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปวันต่อวันทุกๆวัน และก็สรรเสริญกับขอบพระคุณสำหรับพระคุณที่ได้รับแล้วอย่างมากมายไปเรื่อยๆทุกๆวัน แล้วชีวิตคุณก็จะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน เข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณได้รับเรม่าอะไรบ้าง ก็ให้เขียนคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ คุณเข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้แล้วหรือยังว่าในสดุดีบทที่ 25 นี้ ดาวิดร้องคร่ำครวญอธิษฐานขอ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 อะไรต่อพระเจ้าบ้าง และคุณจำเป็นจะต้องทำแบบดาวิดอยู่อีกหรือไม่ ถ้าไม่จำเป็นเพราะอะไร คุณมั่นใจว่าคุณได้รับทุกอย่างครบบริบูรณ์แล้วหรือไม่ และคุณได้รับเพราะอะไร เพราะใครทำให้คุณได้รับ ในฐานะคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ คุณจะอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยท่าทีแบบไหนอย่างไร จึงจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ คุณจะตอบสนองอย่างไร ต่อเรมาพิเศษที่ได้รับในวันนี้ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ รับเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อีก เพื่อจะเรียนรู้วิธีที่จะเดินไปกับพระเจ้าอย่างมั่นใจในการเป็นบุตรของพระองค์ แล้วชีวิตคุณจะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย คุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ